ป้าแดง แกเป็นคนหลายใจ มาต้นคลิปพูดอยากเอาป้าแดงเข้าใจเหมือนกันไหมใช่ไหม
น้ำพริกเผา
เนี่ย
เออไม่
เนี่ยใช่ไหมอ๋อน่ะ
ไม่ กี้ยังจะถามเขาว่าพี่ไปใส่น้ำพริกเผา
เมื่อวาน
เออพริกเผาอยู่ไหน
หนูกลัวเขาว่าหนูก็เลย
มาดู วันนี้มาก็ครูตั๊กสั่งให้มาเอาอันนี้เขาจะไปทำเมนู ผักกาดดอง ซึ่งตอนนี้ผักกาดดองของเจ้อ๊อดนี่กำลังฮอตฮิตใช่ไหม ใกล้กินเจ
ใกล้กินเจ
ใกล้ช่วงกินเจเห็นแบบ ลงเจ แถวนี้ใช่ไหมลงเจ
ใช่ใช่เขาซื้อทุกปีไง
50 โลเลยเหรอ
ครั้งละ50แต่เขาเอาหลายครั้งเขาไม่ได้เอาครั้งเดียว
อ๋อครั้งละ50 50เพราะอะไรกินเจแล้วเขาขายผักกาดดองขายดี
เขาเนี่ยอย่างนี้อย่างนี้นี่ ชอบแบบนี้ใบนี้นะ
อ่าอ่าอ่า
ว่าไม่นั่นหรอกคือเมนูส่วนมากก็จะมีไอเนี้ยร่วม คือเอาไป ตุ๋นกับมะระมั่งอะไรมั่งคือเจอ่ะมันไม่เลี่ยนไง
อืม คือช่วงกินเจลงเจเขาทำกิจกรรมอะไร
เขาก็มีไหว้เจ้ามีอะไรเงี้ย
กิน แล้วก็เป็นโรงทานอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
อ๋อทำโรงทาน
มีสองสามที่นะลงเจที่มาซื้ออ่ะ เขาซื้อทิ้งเยอะ
แต่ชาวบ้านก็เหมือนกัน
ๆใช่
ชาวบ้านก็จะอันนี้ก็จะเป็นเมนู
เหมือนกับกินเจ 10 วันเงี้ยเขาก็ทำไอ้นี่ไว้ในหม้อหนึ่ง
อ่าเป็นหลักเลย
กิน10 วันเลยเงี้ย มันไม่เสียเวลาใช่
อ่า
แล้วมันไม่เลี่ยนมันมีเปรี้ยวอ่ะใช่ไหมกับข้าวอื่นก็จะเป็นผัดผัดน้ำมันมันก็จะเยอะ
อ่า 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 แล้วมันก็ไม่เผ็ดไม่อะไร
ใช่ใช่
ถ้าไปทำเผ็ดทำอะไรคนก็ กินไม่ได้หลายมื้อ
ใช่
ผัดก็ได้ เผาขาหมูแล้วครับ ตีสามเป้ง อ่า
คือเทศกาลกินเจไอ้นี่ขายดีที่สุด
จ้ะ เพราะนั้นใครจะซื้ออะไรก็นี่เนาะ
ใช่แต่นี่ส่งอ่ะไม่ส่งมันหนัก
มีโรงเจมาเหมาอยู่ อ่า
เวลาส่งลำบากนะของมันเป็นน้ำด้วยแล้วมันหนัก
ก็ซื้อ 50 โลใครยังไม่50 โลใครจะขน
ไม่ใช่เวลาลูกค้าสั่งอ่ะเอาให้ไปส่งต่างจังหวัดออไม่ไหวแล้ว
ฮะ อ๋อ ไม่ไหว
นี่สวยนะ
โอเคโอเคโอเค
เรา
อ่า
ถ้าของเบาเอาอย่างกายศาสตร์ผลิตภัณฑ์ของหมอเพื่ออะไรเนี่ย
เดี๋ยว อ่า
มันไม่เสียหายแล้วมันก็ไปได้
แล้วมันแพงขึ้นหรืออะไรยังไงไหมผักกาดดองหน้าเนี้ย
ไม่ออสก็ขายราคาเดิมอยู่
ราคาเดิมอยู่ที่
โลละ70
โลละ70 บาท ผักดองโลละ70 บาทนะครับ
ไม่มีใครมีหรอกแบบเนี้ย
เดี๋ยวทำเมนูอะไรก่อน
นี่ในตลาดวัดกลางยังมีเจ้าเดียวเลย
มีเจ้าเดียวใช่สะอาดสะอ้าน
ดองธรรมชาติเนี่ย
ดองธรรมชาติเอาแล้วที่เขาไม่ธรรมชาตินี่เขาทำยังไง
ใช่ เขาซื้อโรงงานผักปี๊บ มันจะแบบน้ำเหลืองๆ
น้ำเหลืองๆเพราะ เขาไม่ดองธรรมชาติเพราะอะไรค่อยเร็ว
ไม่มันเวลาเขาก็จะทำช่วงผักถูกนะแล้วก็มาขายได้ตลอดเขาก็ขายได้ถูกนะแต่อันนี้ดองอาทิตย์เดียวก็ขายได้
ครับ
สูตรมันคือคนละสูตรอะไอ้ผักแบบเป็นปี๊บไอ้ที่ใส่มาแล้วก็น้ำเหลืองๆอะ
ครับ ปลอดภัยต่อสุขภาพนะของเจ๊อ๊อดเนี่ย
ใช่ใช่
เพราะเป็นดองธรรมชาติ
โอ้ยขายมา60 ปีแล้ว
ไม่มีสารเคมี
ผักกาดดองเนี่ย ขายมา 60ปี
เรียกว่าเป็น สินค้าหลักของทางร้านเลย
ใช่ใช่ใช่มานี่เลยแหละ
สินค้าตัวหลักเลย เดี๋ยวทำอะไรก่อนเนี่ยเริ่มต้น
ไอ้นี่ทอดไก่ไว้ก่อนเดี๋ยว ต้องรอกะทิมาก็แกง
ทอด อันนี้ทอดเดี๋ยวพอล้างแล้วทอด
ใช่
เป็นเมนูอะไรไก่ผัดพริกเผา
ไก่น้ำพริกเผา
ชุบแป้งทอดก่อน
ใช่เดี๋ยวล้างก่อน
เมนูไก่ผัดน้ำพริกเผานะฮะ
ปลาสลิดมันมีของเก่าเหลือ5 ตัวแล้วของใหม่11 ตัวเนี่ย ทอดหมดไหม
หมด
นี่ก็ใช้ไก่ส่วนเนื้อ
ก็มันมีลูกค้าสั่ง หน้าอก
หน้าอกเลยเกลือลง
ใช่
ไก่เนื้อหน้าอกเลยเกลือลง
เนี่ยแล้วก็มาทำหั่นเป็นเต๋าอะ
กิโล2 โลได้ไหมนี่
4 โลแล้ว
4 โล
น้อยเดียว
แล้ววันนี้ทำไมเขาเผาขาหมูไฟแรงกว่าทุกวันไหมเนี่ย
ไฟแรงมาก
หรือขามันใหญ่
ไม่หรอกเปิดแรงเปิดแก๊สแรงนะช่วงนี้อยู่ที่เราเปิดหัวแก๊ส
ต้อง ดูนาฬิกาประจำหอนาฬิกาประจำตลาด หั่นเต๋าเนาะหั่นแบบหั่นเต๋า
ใช่ ทุกอย่างหั่นเต๋าหมดเลย
ทุกอย่างหั่นเต๋าผักก็หั่นเต๋า
อ่า
ผัดน้ำพริกเผานี่มาแล้ว <laughs> ใจตลาด
เมนูอะไรก็แบบโอ้ทำวันนี้จะพะแนงหมูให้นะเนี่ย
เยี่ยมเลยอยากกินพะแนงหมู
ดิ พะแนงหมูอะธรรมดาจะไม่ได้ทำวันธรรมดาอาจารย์ไลน์มาเอาอ่านทำพะแนงหมูไปแล้วกัน
นี่ผักก็คืออันนี้ นี่ ผัดน้ำพริกเผาเตรียมพร้อม
เนี่ยสวยสีสวยนะเนี่ยพวกเนี้ย ทำเต๋าหมด
พริกหวาน ถูกหรือแพง
แพงมาก
แพงมากเหรอ
หายากด้วย
แพงมากแล้วยังเอามาทำอีกนะ
ของถูกคนไม่ค่อยซื้อ เอามาพริกเผาครึ่งโลเอาแกง
สั่งพริกแกงอารยา
พะแนง
เสด็จน้ำ
ใช่
นี่ก็ต้อง
ฮัลโหลเบสเอาอะไรอ่ะพริกเผา3
อ๋อปรุง
ขีดก็พอมั้งเพราะที่ร้านมันยังมีนะแล้วก็ แกงเขียว8 ขีด ใส่กระชายปั่นให้ด้วยเลยเอากระชายปั่นแล้วก็ อะไรอ่ะ พริกพะแนงครึ่งโล
น้ำมันหอยลง
แกงใส่กระชาย
ผงปรุงรส
พะแนงครึ่งได้
ชูรส สาดลงไป
3 อย่าง มาเลยเขาพอดีอาจารย์มาเลย
ใส่แป้งนิดเดียวเอง
ดูก่อนเขาดูก่อน
ค่อยๆใส่เนาะ
ใช่
สับไม่ต้องเล็กนะ
ไปอบไม่ต้องเลยค่ะ
แบบคราวที่แล้วอ่ะแบบคราวที่แล้ว หันไปสั่งครูตั๊กเขาจะ ทำอะไรซี่โครงหมูตุ๋น
ผักกาดดอง
ผักกาดดอง ถามบอกว่าแกงจืดเหรอไม่ใช่ บอกเดี๋ยวค่อยดู เพื่อนๆอยากดูก็ตามไปดูเมนูครูตั๊กนะฮะ ออกตอนไหนยังไม่รู้ <laughs> แต่น่าจะทำเย็นนี้อ่ะ
จะเล็กเอา2 ครึ่งก็พอ ปิดเทอมแล้วเหรอ
ก็นักเรียนของผมปิดแล้วของครูตั๊
แกงเขียวหวาน
กยังสอบอยู่
แต่ใส่มะเขือยาววันนี้ไม่ได้ใส่ฟัก
น่าจะสอบอยู่อีก2 วัน
ใช่ใช่เด็กยังสอบนะ
เดินไปดูหมู อันนั้นก็จะหมักไว้ใช่ไหมเติมค่อยๆเติมไป
เดี๋ยวก็ทอด
เขาจะเอาไปตุ๋นน่ะ เขาจะเอาไปตุ๋น นี่ฮะร้านนี้ของสดของใหม่
กระทะนู่นก่อน
ให้สับให้เลย
ทอดไก่กัน เนี่ยวางไว้เงี้ย
นั่นเหลือ2 โล
นี่แหละ เนี่ยวางไว้เงี้ย
อ๋อ สับใหญ่ๆเพราะว่าเดี๋ยวพอตุ๋นแล้วมันจะหดไง
อะไร
มัน
น้ำมัน
แบบคราวที่แล้วอะกำลังดี นี่
ว่าน้ำมันเนี้ย
โอเคโอเคสวยสวย
เมื่อวานนั่นเอามา
เมื่อวาน
3 ขวด
มีอยู่นี้
อ๋อ
เดี๋ยวมาสแกนนะสแกนได้ใช่ไหม
ไม่พอหรอก
สแกนจ่ายได้นะฮะ
แล้วก็เอามาแล้วไม่มี
เก่าหนูก็มีอยู่
เรียบร้อย ประมาณนี้ ทิ้งให้เข้าเนื้อ
ใช่ แป๊บเดียวแหละเพราะไอ้นี่มันเป็นแต่เนื้ออกนะ
ทอดในนี้
อีกใช่
ทอดในนี้เหรอ
ใช่
อ๋อส่งให้ฝ่ายทอด
ไม่เคยทอดหรอกต้องทอดเอง นะเอาใส่กะละมังเลย
ใส่กำลังเลยค่ะ
มาแล้วลูกค้า
พอ
ช่วงนี้กำลังได้ขาย
ใส่กะละมังนะ เปิดหัวแก๊สเหรอ
เริ่มลงมือครับ ทอด ทอด2 ทีละมั้ง
สองที สองครั้ง
ทอด2 รอบ2 ที2 ครั้ง2 รอบ
ใช่ไม่ทอดก่อนไม่ได้หรอกผัดอย่างนี้เลยไม่ได้
คล้ายๆไก่ผัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์
อย่างเดียวกันแหละแต่ไม่มีเม็ดมะม่วง
คล้ายๆกัน ไม่มีเม็ดมะม่วงเอาถั่วลิสงแทนเลย
ถั่วก็ไม่ใส่เอาพริกมา ใส่พริกทอด
มีพริกทอดด้วย
เนี่ยคนนี้ไม่เคยเข้ากล้องเลยอาจารย์
ไหนตอนไหนมาเค
คนนี้หล่อไม่กล้าเข้ากล้องเลยเขินเขิน
ย พริกแกงมาส่งฮะ
แกง บ้านนี้ลูกชายเยอะ
ไก่ผัดน้ำพริกเผาเรา ติดกระทะ
ใช่มันใส่แป้งไปด้วยไง เดี๋ยวก็พอเหลืองหน่อยก็เปิดไฟแรงได้
อ๋อนี่ยังไฟอ่อนอยู่
มันจะได้ไม่อมน้ำมัน พอแล้ว
ขึ้นแล้ว
ใช่ไม่ต้องเอาให้แข็ง หรี่ไฟเลย
นานไปมันแข็ง
แข็งแข็ง มีหนังมันไงมันก็จะติดกระทะ
อืม อืม สุกมากกว่านี้ก็จะแข็งเนาะ
แข็งแข็งเพราะมันมีแต่เนื้อไง
อืม
เขาเรียกพริกหวาน
ล้างกระทะให้สะอาดครับเตรียม
เมนูต่อไป
เมนู นี่สีสวยเนาะ
สีสวย แต่ดีว่ามันไม่เผ็ดมันแปลกเป็นพริกที่ไม่เผ็ด
พริกฝรั่ง
เด็กก็ทานได้
พวกผมเรียกพริกฝรั่ง
เหรอ
บางคนก็เรียกพริกกระปุก พริกกระปุก
เออ ใช่ใช่
หรือส่วนมาก
เคยเห็นพริกกระปุก
ถ้าทางการเขาเรียกพริกหวาน นี่เนี่ยอยู่เนี่ย
นั่นแหละซื้อมาเยอะเกินเลยไปวางแล้วนะ
อ๋อ ก็ของเราใช่ไหมซื้อเกิน
ใช่ เยอะไป
ไปวางไว้เผื่อใครมาซื้อ
ใช่ ไม่ซื้อเดี๋ยวเราก็ทำเมนูอื่นต่อ <laughs> วันอื่น
มาพร้อม พริกพร้อมไก่พร้อม ผัดพริกเผา เพราะปกติก็จะผัดแต่หมู
ใช่
แต่หมูไม่ต้องทอด
ไม่ต้องไม่ต้อง หมูไม่ต้องทอด
หกขวด
ลืมคิดว่าหมด
ปิดตรงนี้แม่เดี๋ยวมันก็หกหมด
<laughs>
กระเทียมลงไป
เทียมสับลงไป นี่ถ้าใช้ตะหลิวอันเดียวก็ไม่ถนัดนะ
<laughs>
มันเยอะไงนะมันก็เลยต้องอย่างเงี้ย
จอมยุทธ ตะหลิวคู่
เออก็แปลกนะ
แล้วตะหลิวยาวด้วยนะ
ใช่
เชฟทองเขาจะตะหลิวสั้น
เออมันก็อันสั้นน่ารัก กลัวโดนมือไม่ใช่ไร
กระเทียมแล้วเอาผักลงก่อนเลย
ใช่
เพราะไก่เราสุกแล้วใช่ไหม
ใช่ มีพริกทอดเลยนะเนี่ย
เอาลงผัดแล้วก็จะหอม ไฟเบาๆไหม ไฟเบาๆหอม
ก็ไม่ถึงกับเบานะไฟ
ไฟปานกลาง หอมพริกละ มีทั้งหอมใหญ่ หอมต้น
หอมใหญ่ใช่ ต้น หัวหอม ต้นหอมเนี่ยแต่ใช้เป็นหัวตรงหัวมันใส่ไปก่อน
อ๋ออันนี้เอาตรงหัวก่อน
ใช่
หัวต้นหอมลงก่อน ใส่มา สะเด็ดน้ำมันเรียบร้อย เม็ดมะม่วงลงก็ไก่ผัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์นี่แหละ
อืมแจ๋วเลยใช่ใช่เมื่อก่อนมีเม็ดมะม่วงเคยทำเหมือนกัน
สวยงาม ปรุงรสแล้วฮะ
นิดเดียว ใส่นิดเดียวพอ ใส่เยอะเปลืองอาจารย์ <laughs> ล้อเล่น ใส่อย่างละน้อย
น่ากินหอม ถ้าเป็นอาหาร ฝรั่งอาหารอิตาลีเขาอย่างนี้นะ
แล้วใส่ซอสมะเขือเทศ
ใส่ซอสมะเขือเทศ
มีซอสมะเขือเทศ
แล้วก็เป็นแล้วก็ใส่เส้นสปาเกตตี้
ใส่ไปหน่อยดีกว่า ใช่ซอสมะเขือเทศเราก็มีนี่ไง
อืม เอาเส้นสปาเกตตี้ใส่
ใช่ เขาบอกก็กินไม่เป็นสปาเกตตงเกตตี้
อาหารอิตาลี
<laughs>
สีธงชาติอิตาลีนะ
เหรอ
ใช่
เหลืองแดงเขียวเนี่ยเหรอ รู้แต่ประเทศไทย
ขาวไม่ขาว ของเขาขาวแดง เขียว
เหรอ เรารู้แต่ประเทศไทย <laughs> ประเทศอื่นไม่รู้เลย
ต้องออกหวานนะ
มันก็อร่อยละ ใส่ซอสไปอีก
หรืออิตาลี เขียวเหลือง ขาวเปล่า อิตาลี
แล้วก็ใส่พริกไปด้วยจาน
เออ อันนี้มาเป็นไทยแล้วนะ
ใช่แล้ว
<laughs> พริกทอดเนี่ย
ฝรั่งโอ้ my god
ใส่น้อยไปเปล่าพริกทอด ถึงให้คนเขี่ยทิ้งนะ
แต่มันก็ใส่แล้วมันสวยด้วยนะใส่เถอะ
แต่คนที่เขาไม่
ใส่เถอะ
อันตัวเนี้ยตัวเผ็ดเลยนะเนี่ย
ใช่พริกขี้หนูทอด
ทอดทอดแบบไม่ป่นเนี่ย
เรียบร้อยแห้งๆ
แห้งๆ อ๋อผัดพริกเผา
ใช่
ไม่ใช่น้ำพริกเผา
น้ำพริกเผาไหม
น้ำ เนี่ยเขาเรียกผัดพริกเผาเหรอเรียกไง
ผัด อ้าวก็ไม่เห็นใส่น้ำพริกเผาเลย
เออ <laughs> ใช่เนี่ยมันเป็นพริกไอ้นี่แหละ
พริกเผาไง
ผัดเป็นซอสเลยพริกขั่วนะโอ้ยเรียกไม่ถูก
ผมก็นึกว่าผัดน้ำพริกเผาผัดพริกเผา
ใช่
<laughs> ก็เพราะก็มันไม่ได้ใส่น้ำพริกเผานี่
ไม่ต้องใส่มัน นี่มันก็มันแล้วไม่ต้องใส่
เออ ใช่เมื่อกี้ยังนึกอยู่เลยว่าเอ๊ะ
นี่ก็สวยนะ พริกเผา
อ่าโอเคใส่
พริกทอดโอ้ยเรียกไม่ถูก
เออใส่ผัดพริกทอด ผัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์แหละซื้อมาใส่เนี่ยใช่เลย
เออ
เดี๋ยวผมจะแวะเซเว่นซื้อแล้วไปโรย
ซื้อนะ
โรยเอง
แล้ว ซื้อแล้วไปโรยเอง
โรยเอง มันก็ได้นี่เพราะว่ามันก็ทอดเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ไม่มี ได้ใช่ใช่มันทอดแล้วจริงโรยที่หลังดีกว่านะจะกรอบด้วยนะ
กรอบดีกรอบดี โอเค นี่ได้
ได้เมนูแปลก
<laughs> นี่แหละไก่ผัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์แหละป้าแดง
เหรอ
แต่เราไม่ได้ใส่ ทีแรกมาเห็นเจียวผัดพริกเรียกว่าใส่น้ำพริกเผา
เออตอนแรกจะผัดพริกเผาก็เปลี่ยนเมนูเองเฉยเลยใส่นี่ไปละ
อ๋อทีแรกก็คิดว่าอย่างนั้น ตอนนี้เปลี่ยนกระทันหัน
แต่หมูอะ ก็อาจารย์บอกจะใส่เม็ดมะม่วงเลยอ่ะปะ
<laughs> เปลี่ยนกลางอากาศ
แปลงได้อะกับข้าวคือไม่มีการตายตัวนะ
เออ
แต่โหทำไมมันได้กระจ้อยเดียว
ข้าวก็มาผัดใส่ซอส
ใช่
เปลี่ยนใส่ซอสแล้ว
ใส่ซอสแทน
ไม่ใส่แล้วพริกเผา
ป้าแดง แกเป็นคนหลายใจ
<laughs>
มาต้นคลิปพูดอยากเอาป้าแดงเข้าใจเหมือนกันไหม
ใช่
ใช่ไหม
ใส่น้ำพริกเผา
เนี่ย
เออไม่
เนี่ย
ไม่
เชื่อไหม
เมื่อกี้ยังจะถามว่าพี่ไม่ใส่น้ำพริกเผา
อ๋อน่ะ เมื่อวาน
เออพริกเผาอยู่ไหน
เดี๋ยวกลัวเขาว่าหนูก็เลยไม่พูดหนูก็เลยไม่พูด
ใช่ใช่
เนี่ยอาจารย์แล้วบางคนถามทำไมไม่บอกเมนูไว้ตอนเย็นโอ้โหมันเนี่ยอย่างเงี้ยอ๋อเราเป็นคนอย่างเงี้ยพอเจออะไรที่มัน
แกเรียกว่าเปลี่ยนใจกลางกระทะเลยเนี่ย
เปลี่ยนได้ใช่
ก็เมื่อกี้ใครจะถามอ่ะพี่กลัวเขาลืมมันจะถามพี่ไม่ใส่น้ำพริกเผาเลยก็พูดเลยหนูเลยไม่กล้าพูดเลย
เออ ก็ที่ผมก็ไล่เรียงมาเรื่อยเอาแล้วเป็นมะม่วงนะอย่างงี้เป็นมะม่วงหิมพานต์ใส่นะเหมือนแล้วนะนี่ฮะ
ดู โอเคไหม
เราอยู่กับคนหลายใจก็เป็นอย่างนี้
ก็เลยไม่เอาละไม่
โอเค
แต่สวยนะ
ขอบคุณครับสวยมาก
เผาไม่จำละล้างไหมกระทะ
อย่างเงี้ยสวยดีอย่างเงี้ย
ใช่
ล้างนะ
ล้างจะแกง
นี่
อย่างนี้สวยกว่า
สวยงามสวยงาม
โอเคเดี๋ยวเปลี่ยนไปเรื่อยนะร้านนี้
ขอบคุณเจ๊อ๊อดจ้า
เอาอะไรแน่นอนจ้าขอบคุณค่ะ
จากไก่ผัดน้ำพริกเผามาไก่เป็นไก่ผัด
เป็นพ ริกทอดเลย
พริกทอด นี่ ไม่ใช่อย่างนู้นอย่างนี้เขาซื้อมาแล้วด้วยนะเห็นไหมพริกเผาเนี่ย
ใช่ไหม
พริกเผา
เฮ้ยวันนี้ผัดหอยลายไม่ได้ วันพระ
อ๋อ วันนี้วันพระ
เอาใบมะกรูดไอ้นี่ใบมะกรูด
ทีแรกนึกว่าจะผัดหอยลาย
คนก็ชอบหอยลายกันจริง